สวัสดีครับวันนี้ต้นสายนักสู้นะครับได้เดินทางมาที่อำเภอควนขนุนนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับ มาเยี่ยมฟาร์มของพี่เจมส์ครับพี่เจมส์แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเจมส์ครับ
ครับพี่เจมส์นะครับฟาร์มเจมส์ฟาร์มวัวชนหรือว่าเอียดเลี่ยมฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่เจมส์
ตอนนี้พี่เจมส์มีพ่อพันธุ์อยู่กี่ตัวครับ
มีพ่อพันธุ์ไอ้ที่ปีนสด2ตัวครับ
ครับผสมสดได้2ตัวก็จะเป็นตัวนี้
ม่วงเบา
ก็เป็นม่วงเบา
สีตวีครับ
ขาวลูกเศรษฐีทวีทรัพย์นะครับม่วงเบานะครับ มาอยู่กับพี่นานหรือยังครับ
ประมาณปีนึงครับ
ปีหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วผสมไปประมาณกี่แม่ได้แล้วครับพี่ ที่นี่
ประมาณ2-3แม่ยังผสมน้อย
ยังผสมน้อยอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ซื้อเข้ามาหรือว่ายังไงครับพี่หรือว่าเขาให้มาครับ
ซื้อมาครับ
ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับ
ที่มันแบ่งมาในราคา50,000
50,000นะครับ มาอยู่ที่ได้สักปีหนึ่ง ก็ผสมส่วนใหญ่ผสมในฟาร์มหรือว่ามีข้างนอกด้วยครับ
มีรับจ้างผสมด้วยครับ
รับจ้างผสมครั้งละเท่าไหร่ได้ครับพี่
ครั้งละ 3,000
ครั้งละ 3,000 ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่
เปิดอยู่
อันนี้พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับแนะนำหน่อยครับ
ตอนนี้ดุกด้างพยัคฆ์ทองเหลืองครับ
ดุกด้างพยัคฆ์ทองเหลืองนะครับ อายุก็น่าจะสัก
20 กว่า
20 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วมาอยู่กับพี่นี่ได้นานแค่ไหนครับรอบหลังเนี่ยครับ
ประมาณ10 ปี
รอบหลังนี้อยู่มา10 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เดินทางไปทั่วแล้วเหมือนกันตัวนี้
เคยไปอยู่แพร่
เคยไปอยู่แพร่นะครับ แล้วก็มีเห็นแวะมาแวะชุมพรสักนิดหน่อย
ใช่ใช่เคยอยู่กับพี่ดำที่ชุมพร
สักช่วงนะ แล้วก็ ชนมา11 หนใช่ไหมครับพี่
11 ครั้งครับ
แล้วก็แพ้ล่าสุด
ล่าสุด ใช่
หนสุดท้าย แต่ก็ชนะมา10 หัวรวด
แพ้ลายแม่ประธาน
แพ้ลายแม่ประธานที่นาหม่อมใช่ป่ะครับผมจำไม่ผิด
ใช่
นี่ แล้วปัจจุบันนี้ยังปีนยังผสมได้อยู่ไหมครับพี่
ผสมได้
ยังผสมได้อยู่ใช่ไหมครับ นี่นะครับ ก็ยังถือว่ายัง สดอยู่นะครับ ลูกมีผลงาน หลายตัวไหมครับช่วงนี้
มีผลงานหลายตัวแล้วครับ
ครับ แล้วก็ช่วง
ชนะรวดไป10 กว่าตัว
ชนะรวดเลย10 กว่าตัวเลยใช่ไหมครับ
นี่ล่าสุดชนล้านที่บล
ล่าสุดชนล้านที่บ่อล้ออ๋อไอ
โนดภูตะวัน
โหนดภูตะวันนะครับ วันนั้นผมอยู่การพอดีเห็นเขาว่าลูกพยัคฆ์ทองเหลือง ชนะหลังขาว ประยุทธ์หรืออะไรสักอย่างนี้ที่บ่อล้อนะครับ แล้วได้ผสมในคอกไว้เยอะมากไหมครับพี่
ผสมเยอะครับตัวนี้มีออกเรื่อยๆเลย
เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นพ่อพันธุ์หลักที่ผสมเยอะเลย
ครับ ว่าใช้ก็ใช้ช่วงนี้ไปก่อนแล้วก็รีดน้ำเชื้อไว้ด้วยถูกไหมครับ
ครับมีการเก็บน้ำเชื้อ
ครับแล้วจำหน่ายน้ำเชื้อหลอดละเท่าไหร่ได้ครับ
3,000 รวมผสมให้ด้วยครับ
3,000 รวมผสมด้วยนะครับ
กันจนติดเลย
อ๋อประกันจนติดเลยใช่ไหมครับ หลอดละ 3,000 แล้วก็แนะนำวัวตัวนี้หนะครับพี่
ตัวนี้เป็นลูกพยัคฆ์ทองเหลืองครับ
ลูกพยัคฆ์ทองเหลืองใช่ไหมครับ
แม่เป็นลูกหลังขาวโชคนำใจ
แม่เป็นลูกหลังขาวโชคนำชัยครับ
ลูกเกิดในฟาร์ม
เป็นลูกเกิดในฟาร์มนะครับอายุได้กี่ปีแล้วครับพี่
4 ปีกว่า
4 ปีกว่า เริ่มซ้อมเริ่มอะไรบ้างยังครับ
เริ่มซ้อมไป 2-3 ครั้ง
ก็น่าจะสักปลายปีหรือก็ อีกหน่อยก็เริ่มจะออกสนามได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ปีหน้า
ปีหน้านะครับ นี่นะครับ แม่ลูกหลังขาวโชคนำชัย พ่อพยัคฆ์ทองเหลืองนะครับ เขาใหญ่นะครับ
ใหญ่โตกลาง
อ่ะแล้วก็ ตัวเล็กนี้หน่อยครับพี่
ตัวเล็กนี้แม่เป็นลูกยอดสิงห์ครับ
แม่เป็นลูกแดงยอดสิงห์นะครับ
พ่อเป็นไหมอาบีจีวลาว
ไหม RPG วัวลาวนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นลูกติดมาใช่ไหมครับ
ลูกติดมาใช่ซื้อแม่มาจากฝูง
ซื้อแม่มาจากฝูงนะครับ
คุณสวัย
ฝูงของลุงสวัยนะครับตอนนั้นพี่ได้มา กี่แม่ได้ครับรวมกับทีมงานมาที่ไปเอาออกมาครับ
50 กว่าตัวตอนที่เขาเลิก
50 กว่าตัวนะครับตอนที่เขาขายยกฝูงเขาบอกเลิกพอดี อันนี้ก็เหมือนเป็นมาเกิดที่นี่ติดท้องมา
ครับ
แล้วได้เปิดแบ่งไหมครับพี่หรือว่าเก็บไว้ดูก่อนครับ
เก็บไว้ดูก่อน
เก็บไว้ดูก่อนนะครับ
สายนี้หายากแล้ว
สายหายากจริงครับ กี่ปีได้แล้วครับพี่
ประมาณปี 2 เดือน
ปี 2 เดือนนะครับ นิสัยดีนะครับผมยืนเล่นอยู่พักหนึ่งแล้วตัวนี้ <laughs> และนี่ก็เป็นลูกคอกอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นสายไหนครับพี่
พ่อเป็นลูกโนนหลังขาวโชคนำใจ
พ่อเป็นลูกของโหนดหลังขาวโชคนำชัยนะครับ
แม่เป็นสายเจดิว
แม่เป็นแดงเจ็ดหิ้วนะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นลูกคอกอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มีนี่นะครับปั๊มตา เป็นตัว J เป็นของพี่เจมส์นะครับ แล้วตัวนี้ไอ้วัวกี่ปีแล้วครับพี่
4 ปีกว่าเหมือนกัน
4 ปีกว่าเหมือนกันก็เริ่มซ้อมเริ่มอะไรบ้าง แต่เขาหน้าแทงมากเลยครับตัวนี้
แตงจัดเลย
ตัวนี้แทงจัดเลยใช่ไหมครับ
รออายุก่อน
รออายุก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ ปั๊มตานี่ส่วนใหญ่พี่จะปั๊มยังไงบ้างครับการปั๊มตา
ก่อนจะปั๊มตอนเล็ก
ตอนเล็กใช่ไหมครับ
5-6 เดือน
อืม
หลังๆมันก็มีแผลเปื่อยแผลอะไรก็เลยไม่ได้ปั๊ม
อ๋อก็มีปั๊มบ้างแล้วก็ ช่วงนี้พักก่อนเพราะว่าแผลมันอาจจะนั่นไปหน่อยลูกวัวยังเล็กอยู่
ไม่ค่อยได้จับปั๊มหลัง
ครับ
ๆรอบนี้มีตัวหนึ่งตัวจีสนามบางกำ
อืม
ลูกอินซีเหล็ก
ที่สนามบางกำเป็นลูกของอินซีเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ฝากเชียร์ด้วย
จะ ชนบางกำรอบนี้ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ตัวจีชุดแรก
ตัวเจชุดแรกๆเลยใช่ไหมครับที่เริ่มปั๊มเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับคอกแม่วัว ตัวลังสาดนี่ลูกตัวไหนครับพี่
ลูกทองพยัคฆ์ทองเหลือง
ตัวนี้ใช่ไหมครับร่างกายอยู่ดีจังเลย แม่สายไหนครับพี่
เป็นแม่วัวเนี่ย
อ๋อแม่เป็นวัวเหนือตัวนี้ครับ ตัวนี้นำเข้ามาจากเหนือเลยใช่ไหมครับ
ใช่
มาอยู่นี่ได้กี่ปีแล้วพี่
ทีเดียว
ปีเดียว วัวดอยวัวมงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นฝูงวัวชนเหมือนกันซื้อมาจาก ฝูงเดียวกับไอ้นักรบของบางกบ
อ๋อ ฝูงเดียวไอ้นักรบของบางกบนะครับ มาอยู่นี่ก็ได้ลูกตัวนี้ตัวแรกใช่ไหมครับ แล้วนี่ท้องอยู่ป่ะครับ
ท้อง
ท้องตัวไหนไปครับ
ผสมโนตะวันแดงให้ลำมุด
อ๋อโหนดตะวันแดงลำมุดนะครับ ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันตัวนั้น
ไม่เคยใช้เลย
นี่ครับ แล้วลูกอย่างนี้นี่พี่เปิดแบ่ง เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ได้ครับ
ตัวละ25,000
ตัวละ25,000นะครับ ไล่ขึ้นไป แล้วตัวนี้มีเจ้าของยังครับพี่
นี่แล้วครับ
เนื้อตัวดีมากครับ แล้วแม่นี้ครับลูกตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกพยัคฆ์ทองเหลือง
ลูกพญาทองเหลืองเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ลูกชุดนี้ก็จะเป็นพยัคฆ์ทองเหลืองแล้วส่วนใหญ่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ แม่นี้เป็นลูกเจ็ดยิ้วครับ
แม่ลูกแดงเจ็ดหิ้วนะครับ
ลูกมีปัญหาแล้วชนะ สองไฟ
ลูกมีผลงานแล้ว ชนะ2ไฟชนะ ที่ไหนบ้างครับ
ถ้ามีหลำกับสมหวัง
ท่ามิหลังนะครับสมหวังนะครับ
รอบนี้ก็ติดอยู่ถ้ามีหลำ
ลูกตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ลูกตัว ใช่ลูกตัวพี่
อ๋อตัวพี่ใช่ไหมครับ นี่นะครับ สายเจ็ดหิ้ว ลูกตัวผู้กี่ตัวได้ครับพี่ตัวนี้
สองตัว
2ตัวที่เหลือก็เป็นตัวเมียหมด
ใช่กับตัวเขายาวตะกี้
อ๋อตัวเขายาวเมื่อกี้เป็นตัวน้องใช่ไหมครับ
ตัวน้อง
ตัวพี่ชนะ2หนแล้วก็ติดคู่อยู่
ใช่
แล้วแม่ดำแม่นี้ครับ
แม่นี้เป็นลูกพยัคฆ์ทองเหลือง
ลูกพญาทองเหลือง
แม่เป็นลูกหลังขาวช่วงลำใจเลย
แม่ลูกหลังขาวโชคนำชัยนะครับ มีผลงานยังครับพี่
ลูกตัวแรกเพิ่งจะ4 ปี
อ๋อเพิ่งจะ4 ปียังวัวสาวๆอยู่
วัวสาว ตัวนี้ให้อาจารย์ทองวุฒิไปลูกตัวแรกมัน
อยู่ที่อาจารย์ทรงวุฒินะครับ ลูกตัวแรก นี่นะครับ ตัวนี้ครับพี่
ตัวนี้จะเป็นลูกพยัคฆ์ทองเหลืองครับ
ลูกพยัคฆ์ทองเหลือง
แม่เป็นลูกโหนดสิงห์สมางร้อยเล่
อ๋อโหนดสิงห์สำอางร้อยเล่ตัวเก่าเป็นชั้นหลานใช่ไหมตัวนี้
ครับ
ชั้นหลาน
หลานร้อยเล่
ร้อยเล่ ยังเป็นวัวสาวอยู่
ตัวสาว
ท้องใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
สองครับ
ท้องตัวไหนอยู่ครับ
ปานวังคีรี
ปานวังคีรีอ๋อ
ติดจอง
ติดจองแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเหมือนติดจองคาท้องนี่เริ่มต้นเท่าไหร่ครับพี่
25,000เหมือนกัน
อ๋อ25,000เท่ากันนะครับ แล้วถ้าเป็นตัวเมียก็คือแบ่งหรือว่าเก็บไว้ครับพี่
อันนี้ก็จองทั้งผู้ทั้งเมียเลย
จองทั้งผู้ทั้งเมียก็เลือกได้
เลือกได้
ปานวังคีรีกับพยัคฆ์ทองเหลืองนะครับนี่ แล้วแม่แบ้ตัวนี้ครับ
แม่ตัวนี้เป็นลูกมดแดงครับ
อ๋อลูกไอ้มดแดง
เป็นวัวสาวๆเหมือนกันลูกสองตัว
วัวสาวๆอ๋อลูก2ตัว แล้วท้องตัวไหนอยู่ครับ
สองวันเด็กครับ
อ๋อท้องวันเด็กเลยนะครับ
ติดจองเหมือนกัน
ติดจองเหมือนกันนะครับ ก็ผู้เมียเหมือนกันใช่ไหมครับ
เฉพาะตัวผู้
อ๋อเฉพาะตัวผู้ แล้วแม่นี้ครับ
แม่นี้เป็นลูกไอ้หัวรก
อ๋อลูกหัวลกการยาง
ใช่
สายเดียวกับแดงลูกทวดนะครับ
ใช่
ท้องหรือเปล่าครับพี่
ท้องว่าง
ท้องว่างอยู่ใช่ไหมครับ หัวลกการยางนะครับสายนี้ก็ดี
ตัวนี้เป็นลูกของเจ็ดฮิวเลยครับ
ตัวเขางุ้มตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นลูกแดงเจ็ดหิ้ว แล้วแม่ข้างๆกันครับ
แม่ติดกันเป็นลูกขาวน้ำซับ
ขาวนำซับนะครับวัวเหนือวัวแทงตัวเก่านะครับ
ใช่ใช่
ขาวนำซับนี่ได้มาอยู่ที่พี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ตายนี่
มาตายที่นี่เลยใช่ไหมครับ มาอยู่กี่ปีได้ครับตอนนั้น
อยู่10 กว่าปีเหมือนกัน
10 กว่าปีเหมือนกัน นี่ครับลูกขาวนำซับนะครับ ท้องหรือว่าท้องว่างครับพี่
ท้องครับ
ท้องตัวไหนอยู่ครับ
ท้องบัวขาว
อ๋อท้องดอกบัวขาวเลยนะครับ
ครับ
สายแทงสายแทงนะครับ แล้วก็แม่แดงตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกพยัคฆ์ทองเหลืองเหมือนกัน
ลูกพญาทองเหลือง ท้องไหมครับ
ท้องว่าง
ท้องว่างใช่ไหมครับ แม่หน้าโพตัวนี้ครับ
หน้าโพเป็นลูกเจ็ดยิ้วครับ
อ๋อลูกเจ็ดหิ้วใช่ไหมครับ นี่ก็น่าจะอายุก็น่าจะพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ
อายุเยอะ หลานจนแล้วแต่ลูกยังไม่ได้ชน
หลานชนแล้วแต่ชั้นลูกยังไม่ได้ชนนะครับ
ลูกมันเป็นตัวเมียแรก
อ๋อลูกตัวเมียเยอะ
ใช่ แต่ลูกติดคู่อยู่กระแสงครับ
อ๋อลูกติดคู่อยู่พระแสงใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นะครับ
ลูกตัวผู้
อ่ะแล้วแม่เขาตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นเจ็ดยิ้ว
แดงเจ็ดหิ้วเหมือนกันนะครับ ผมลืมถามว่าท้องอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าท้องว่างครับ
ท้องว่าง
ท้องว่างใช่ไหมครับ แล้วลูกเจ็ดหิ้วตัวนี้ ลูกก็ข้างกันเลยป่ะครับ
ใช่ใช่ แม่กับลูก
เป็นลูกตัวไหนครับพยัคฆ์ทองเหลือง
พยัคฆ์ทองเหลือง
ติดจองยังครับ
ติดแล้วครับตัว
นี่นะครับ แล้วแม่นี้ครับแม่ดำ
แม่นี้เป็นลูกป่าเมืองครับ
ผาเมืองนะครับคุณผาเมือง
ครับ เป็นน้องหลังสาวเจ้านำใจเลย
เป็นน้องหลังขาวโชคนำชัยเลยใช่ไหมครับ
เป็นแม่มดดำมดดอง สุราช
อ๋อไอ้ที่ชนะพระแสง
ที่ป่าไม้
สองเที่ยวสามเที่ยวผมจำไม่ได้
ทุ่งโพแล้วก็พระแสงพระแสง
ทุ่งชนะทุ่งโพแล้วก็พระแสงพระแสงนะครับ เป็นแม่ของไอ้มดดองเลยใช่ไหมครับ นี่ครับบรรยากาศ
ส่วนตัวนี้ลูกหลังสาวชัยชนะ ตัวดำ
ตัวหลังนี่นะครับ
ใช่
ลูกหลังขาวชัยชนะ น่าจะ2 ปีได้ป่ะครับ
2-3 ปีลูกสองตัว
2-3 ปี อ๋อลูก2 ตัวแล้วใช่ไหมครับ สภาพยังอยู่เหมือนวัวสาวอยู่เลย อ่ะแล้วแม่นี้ครับ
แม่นี้เป็นลูกหลังสาวโชคนำใจ
ลูกหลังขาวโชคนำชัยนะครับตัวนี้นะครับ มีทายาทบ้างยังครับ
ทายาทตัวผู้ตัวแรกขายไป แม่สอดชนะแล้ว
อ๋อตัวผู้ตัวแรกไปอยู่แม่สอดนะครับชนะแล้วนะครับตัวนี้เป็นแม่ของ
ลังสาดดาวใต้ที่กุก
ลังสาดดาวใต้ของเจ๊กบภูเก็ตนะครับ มีลูกตัวผู้ตัวเดียว
เพิ่งเกิดมาได้ตัวที่สอง
ตัวที่สองนะครับตัวที่สองอยู่ข้างหลังนะ
นี่ได้ผู้สองตัวแม่แก่
แต่แม่อายุแล้ว ก็ตัวแรกก็เป็นดาวใต้เลยป่ะครับอ๋อเป็นตัวผู้ตัวแรก
หลังจากนั้นไม่เคยมีตัวผู้เลย
แล้วก็ เป็นตัวเมียลากยาวมาเลยจนมาเป็นตัวเล็กตัวข้างหลังเมื่อกี้นะครับ แม่ของดาวใต้ ตัวนี้ก็ได้ครับพี่ตัวหน้าจุด
ส่วนนี้เป็นลูกแซมสัน
ลูกแซมสั้นนะครับ
แดงสิงห์สยาม
แดงสิงห์สยามแซมสันนะครับ กี่ปีได้แล้วครับพี่ตัวนี้
3 ปีลูกตัวเดียว
3ปี ลูกตัวเดียวใช่ไหมครับ
แดงลวยขวาน
ตัวนี้ใช่ไหมครับลูกไอ้ขวาน ก็ยังวัวสาวยังเล็กๆอยู่ใช่ไหม
สาว รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ๆนะครับ
ใช่
แล้วแม่ตัวเขางุ้มตัวนี้
ของ ตัวแม่นะ
ครับ
ตัวแม่ลูกกรุงเทพ
กรุงเทพไอ้โหนดกรุงเทพ
โน
ขุนพลหรือ
ดขุนลือ
โหนดขุนลือกรุงเทพ
ซื้อมาจากกรุงสวัย
มาจากฝูงลุงถวายเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตอนนี้ท้องเก้าเจ้า
ทองอ๋อเก้าเจ้าใช่ไหมครับ
จะผสมสายแดงกับสายแดง
ไอตัวข้างๆนั้นลูกเขาป่ะครับ
ลูกใช่
ลูกพยัคฆ์ทองเหลือง
ครับ
นี่ก็จะเป็นชุดส่วนใหญ่แล้วเป็นชุดลูกๆนี่จะเป็นพยัคฆ์ทองเหลืองหมดเลยใช่ไหมครับ
ตัวนั้นเป็นลูกรถทัวร์ตัวแดง
อ๋อตัวแดงเป็นลูกรถทัวร์ นี่นะครับ แปลงหญ้าของพี่นี่ประมาณ เท่าไหร่ได้ครับแปลงหญ้า
5 ไร่
15 ไร่
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้าพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็มีเกือบทุกอย่าง
มีเกือบทุกหญ้า
ที่กินนี ที่แคปอาตาตั้ม
ครับกินนี่บีแคปอาร์ตันหญ้าขน
หญ้าขน
ก็มีหญ้าให้กินทั้งปีเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ นี่นะครับ บรรยากาศสบายมาก นิสัยดีเลยใช่ไหมครับพี่
นิสัยดี
นี่ดุกด้างพยัคฆ์ทองเหลือง พิชิตวัวลาวที่ท่าหลัง
ใช่ชนะ
คลองหอยโข่ง
ตัวแดง
ชนะแดงโชคประทาน ชนะแดงก้องสยาม หลายตัวครับตัวนี้
ชนะแหลมกวด
ชนะแหลมกวด
ชนะกันไฟ
โหนดอะไรแหลมกวด
ใช่
แดงสุดรักพยัคฆ์กันไทยนานาชาติ ฉายาก็คือ ยอดวัวสมองกล
ยอดวัวสมงคล
นี่ครับดุกด้างพยัคฆ์ทองเหลืองนะครับ สายเขาเป็นสายไหนนะครับ
เป็นลูกจ้องช้าง
ลูกช่องช้างใช่ไหมครับ
แม่เป็นจอมโหด
แม่เป็นนินจอมโหด
ใช่ จากความเพชรบูรณ์
มาจากฟาร์มเพชรบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ยอดวัวสมองกล ส่วนอันนี้จะเป็นถังน้ำเชื้อ
ถังเก็บน้ำเชื้อ
ถังเก็บน้ำเชื้อนะครับ นี่นะครับมี
มีอันนี้ถังเก็บ
อันนี้ถังเก็บนะครับ
อันนี้
ถังไนโตรเจน
ถัง ไนโตรเจนถังเติมไนโตรเจนนะครับถังสนาม
ถังสนามนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์ที่เก็บไว้มีเท่าไหร่ได้ครับพี่มีกี่ตัวครับ
มี10 กว่าตัว
10 กว่าตัว
หลักๆก็มีดุกด้างพยัคฆ์ทองเหลือง
ดุกด้างพยัคฆ์ทองเหลืองครับ
แล้วก็แดงอินทรีเหล็ก
แดงอินทรีเหล็กครับ
ดุกด้างเพชรลายสิงห์
ดุกด้างเพชรพายสิงห์นะครับ
แล้วโหนดไฟเย็น
โหนดไฟเย็นอ๋อ
พูนสวัสดิ์
โหนดพูนสวัสดิ์ครับ
แล้วก็หูยิ้ว
หูหิ้วครับ
แล้ว ล่าสุดก็ไทเกอร์
ไทเกอร์นะครับ
คาร์บอย
คาร์บอยนะครับ
แล้วก็ม่วงเบา
ม่วงเบานะครับ
แล้วก็มีที่เขาฝากก็เพราะว่า พี่เป็นหมอรับผสม
ครับ
จะมีน้ำเชื้อมาฝากไว้พวกคสชโอบามา
อ๋อคสชโอบามา
แดงลูกทวด
แดงลูกทวดนะครับ
แล้วก็ หลายๆตัว
ครับ
การวังคีรี ไอ้ บัวขาว
ครับดอกบัวขาว
ใช่
แล้ว พี่รับผสมเขตไหนบ้างครับ
ภาคใต้ไปได้ทั่ว
ภาคใต้ไปได้ทั่วหมดเลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าซื้อน้ำเชื้อกับพี่นี่ ประกันยังไงบ้างครับ
ถ้าซื้อของพี่นี่จะผสมให้จนติดเลย
ผสมไม่จนติดเลยใช่ไหมครับ
แล้ว ถ้าแม่ตัวนี้ไม่ติดพี่จะเปลี่ยนแม่ให้เลยคือจ่ายตังค์แล้วต้องได้ลูกวัว
ครับ ครับจ่ายตังค์แล้วต้องได้ลูกวัวนะครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการประกันที่ดี ผมว่าดีเลยนะครับ นี่ก็พอเปิดโชว์ว่าหลอดสีอะไรบ้างได้ไหมครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นของตัวไหนครับพี่
ตัวนี้
สีส้มนะครับ
น่าจะ ไอ้ ละมุด
อ๋อลำมุดนะครับ ลำมุดก็เก็บไว้ด้วยใช่ไหมครับ
เก็บด้วย
แต่ว่าไม่ได้เปิดนอกอะไรมาก
ไม่ได้เปิด
เขาเรียกเก็บไว้ใช้
เก็บไม่ใช่
ลำมุดนะครับ
อันนี้ ไอ้ขาวโชคประธานทวีทรัพย์ไอ้ล็อกทรัพย์
ขาวโชคประธานทวีทรัพย์ไอล็อกทรัพย์
สุราษฎร์
ของนาเดิมใช่ไหมครับอ๋อ
มีเก็บหลายตัวที่ไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ได้เปิดอันนี้เก็บไว้ใช้เหมือนกัน
ใช่ อันนี้ของปลาเกียว
ปลาเกียว
แดงยอดทองตัวแทง
อ๋อแดงแดงยอดธงปลาเกียวนะครับตัวเขายาว
ใช่
ปลาเกียว ประมาณนี้นะครับก็จะมีที่ว่า ไม่ได้เปิดแบ่ง ก็จะมีเก็บไว้ใช้ในฟาร์ม
เก็บสายพันธุ์ ใช่เก็บสายพันธุ์
ก็ตัวดีๆหลายตัวนะครับ
เจ้าของก็ฝากไว้
เจ้าของก็ฝากไว้ ก็บอกแดงล็อกซับผมก็ตกใจเพราะว่าได้ข่าวว่ามีลูกไม่ได้
มันเป็นลูกฟาร์มเหมือนกัน
อ๋อเป็นลูกคอกเหรอครับ
ใช่ลูกฟาร์มพี่เป็นลูกขาวน้ำซับ
อืม อืมตัวนั้นก็เก่งนะครับชนหลายหน ไม่เคยแพ้ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเออ
ไม่เคยแพ้เสมอครั้งเดียว
เสมอครั้งเดียวนะครับเสมอที่ทุ่งโพ
ใช่
ขาวชมพูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ใช่ขาวเพชรชมพู
ขาวเพชรชมพูของ ท่านนนท์ปากพนัง
ใช่
เพราะว่าตัวนั้นผมก็ติดตามมาแล้วก็อยู่ๆก็เงียบหายไปเลยเพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเกือบได้ชิงรถยนต์มั้ง แต่ว่ามาอุบัติเหตุก่อน
ใช่ ขามันแตก
ตัวนั้น
ขาเบรกแตก
ก็เลยเก็บไว้พัฒนา
ใช่
พอบอกสายเลือดได้ไหมครับ
พ่อเป็นขาวนำซับ
ขาวนำซับครับ
แม่เป็นลูกจมูก
อ๋อลูกจอมโหดลูกนินหรือว่า
นี่
อ๋อนินจอมโหดนะครับ อืม สไตล์การชนล็อกคอนะครับตัวนั้นดี ผมจำได้เลยครับ อ่ะ ยังไงก็ขอเบอร์ติดต่อพี่หน่อยครับ
085
085ครับ
671
671ครับ
2282
2282นะครับพี่เจมส์นะครับ
เจมส์
แล้วก็ Facebook ครับเจมส์ฟาร์มวัวชน คนเมืองลุงนะครับ ฟาร์มของพี่เจมส์เองนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เจมส์มากนะครับที่ให้โอกาสมาถ่ายทำ แล้วก็มาเยี่ยมชมนะครับ